เคยสงสัยกันไหมครับว่า ประชาธิปไตยเนี่ยมีหน้าตาเหมือนกันทุกที่จริงหรือเปล่า วันนี้เราจะไปสำรวจ สอง เส้นทางที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยนะครับ ผ่านบทวิเคราะห์ของดรสำราญสมพงษ์ที่จะพาเราไปดูการเดินทางสู่ประชาธิปไตยของชาวไทยใหญ่ แล้วก็คนไทยเราเนี่ยแหละครับ คือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราเนี่ย ประชาธิปไตยไม่ได้มีแค่พิมพ์เขียวเดียวนะครับ มันเหมือนกับต้นไม้ใหญ่เลยที่มีรากมีกิ่งก้านสาขาแตกต่างกันไปตามพื้นที่ แล้วก็นั่นแหละครับ คือหัวใจสำคัญที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่การสำรวจภูมิทัศน์ของประชาธิปไตยที่มันหลากหลายในภูมิภาคนี้กันก่อน โดยเราจะซูมเข้าไปดู สอง กรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือพี่น้องชาวไทยใหญ่ในรัฐฉาน กับประเทศไทยของเรานี่เองครับ สิ่งที่ทำให้การวิเคราะห์ครั้งนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือมันเป็นการผสมผสานระหว่างมุมมองของดรสำราญสมพงษ์ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพุทธสันติวิธี เข้ากับพลังการวิเคราะห์ของ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ทำให้เราได้เห็นภาพที่มันทั้งลึกซึ้งแล้วก็รอบด้านมากๆครับ เอาละครับ เข้าสู่ส่วนที่ สอง กันเลย เราจะมาดูพิมพ์เขียวประชาธิปไตยของทั้งสองที่ มาดูกันว่าพื้นฐานโมเดลของไทยใหญ่กับของไทยเนี่ยมันเป็นยังไง คำถามสำคัญก็คือ แล้วเส้นทางประชาธิปไตยของทั้งสองแห่งนี้ มันแตกต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับ ถ้าเราดูในตารางนี้นะครับ จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆเลย ฝั่งไทยใหญ่ในรัฐฉานเนี่ยเขาสร้างประชาธิปไตยขึ้นมาในบริบทของรัฐกึ่งทหารเลยนะ ใช้ชุมชนหมู่บ้านเป็นเหมือนเวทีหลัก แล้วก็ขับเคลื่อนจากคนรากหญ้าจริง ๆ ในขณะที่ของไทยเราประชาธิปไตยมันเติบโตในระบบรัฐสภา โดยมีโลกดิจิทัลเป็นพื้นที่สำคัญ แล้วก็มีพลังของคนรุ่นใหม่ กับเทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อนหลักๆ เลยครับ โอเค เรามาเจาะลึกที่โมเดลของไทยกันก่อน ในส่วนที่ สาม คลื่นดิจิทัลของประเทศไทย มาดูกันว่าประชาธิปไตยในยุคที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนผ่านทุกอย่างเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง บริบทของไทยเนี่ยมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะ คือมันเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านจริง ๆ จากความขัดแย้งทางการเมืองในอดีต มาสู่ยุคที่คนรุ่นใหม่ใช้เครื่องมือดิจิทัลเป็นอาวุธสำคัญเลยในการแสดงออกแล้วก็ขับเคลื่อนประเด็นทางการเมืองต่างๆ ดังนั้น หัวใจของโมเดลประชาธิปไตยแบบไทยยุคใหม่เนี่ย มันก็เลยอยู่ที่พลังของคนรุ่นใหม่นี่แหละครับ การใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือระดมพล แล้วก็การมีส่วนร่วมผ่านโลกดิจิทัล โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครเป็นหลักเลย ทีนี้พักเรื่องของไทยไว้ก่อน เราลองเปลี่ยนมุมไปดูภาพที่ โอ้โห เรียกว่าตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ครับ กับเรื่องราวประชาธิปไตยจากฐานรากของชาวไทยใหญ่ในเมียนมากันบ้าง ประชาธิปไตยของชาวไทยใหญ่เนี่ยคือหยั่งรากลึกในระดับชุมชนจริง ๆ เลยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของการเลือกตั้งระดับชาติ ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ในสภา แต่มันคือการต่อสู้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสิทธิในการปกครองตัวเอง และประชาธิปไตยของเขาทำงานยังไง กระบวนการมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากเลยนะ คือทุกอย่างเริ่มจากการที่คนในชุมชนมารวมตัวกัน ปรึกษาหารือกัน จนเกิดการตัดสินใจร่วมกัน แล้วก็นำไปสู่การปกครองตนเอง นี่แหละครับ คือประชาธิปไตยทางตรงของจริงเลย คำพูดนี้มันสรุปหัวใจหลักของขบวนการชาวไทยใหญ่ได้ดีมากจริง ๆ ครับ มันคือการแสวงหาอำนาจในการกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง สร้างประชาธิปไตยจากพื้นดิน จากรากฐานของเขาเอง เอาล่ะครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ถึงตรงนี้อาจจะดูเหมือนว่า เอ๊ะ สองเรื่องนี้มันคนละเรื่องกันเลยนี่นา แต่เดี๋ยวก่อนครับ เพราะเมื่อเรามองให้ลึกลงไปอีกนิด เราจะเจอรากเหง้าร่วมกันที่น่าทึ่งมาก และนี่คือจุดไคลแม็กซ์ของบทวิเคราะห์นี้เลยครับ หลังจากที่เราเห็นความแตกต่างกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย บทวิเคราะห์ก็สังเคราะห์ให้เราเห็นจุดร่วมที่น่าทึ่งมาก ว่าถึงแม้วิธีการจะต่างกันสุดขั้ว แต่การเคลื่อนไหวทั้งสองรูปแบบนี้ กลับถูกขับเคลื่อนด้วยคุณค่าพื้นฐานของมนุษย์ที่เหมือนกันเป๊ะ นั่นก็คือ เสรีภาพและศักดิ์ศรีเป็นความมนุษย์ครับ และนี่ก็คือแก่นความคิดของดรสำราญ ที่มันยกระดับความหมายของประชาธิปไตยไปอีกขั้นเลย คือมันไม่ใช่แค่กระบวนการทางการเมือง หรือการไปเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้ง แต่มันคือวัฒนธรรมแห่งเสรีภาพ และความเคารพซึ่งกันและกันต่างหาก นี่คือใจความที่สำคัญที่สุดของการวิเคราะห์นี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ในชุมชนของชาวไทยใหญ่ หรือการขับเคลื่อนในโลกดิจิทัลของคนไทย ทั้งหมดคือสองเส้นทางที่ดูแตกต่างกันมาก แต่กลับมีรากเหง้าเดียวกัน สรุปให้เห็นภาพรวมอีกครั้งนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือ หนึ่ง. ประชาธิปไตยในภูมิภาคเราเนี่ยมันหลากหลายมาก ไม่มีรูปแบบตายตัว สอง. โมเดลของไทยเราขับเคลื่อนด้วยดิจิทัลและคนรุ่นใหม่ สาม. โมเดลของไทยใหญ่คือการต่อสู้จากฐานรากเพื่อปกครองตนเอง และ สี่ ซึ่งสำคัญที่สุดคือ ทั้งสองเส้นทางนี้มีรากฐานร่วมกันคือการแสวงหาเสรีภาพ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบทวิเคราะห์ที่เกิดจากการทำงานร่วมกันระหว่างดรสำราญสมพงษ์และระบบปัญญาประดิษฐ์ครับ สุดท้ายนี้การวิเคราะห์ก็ทิ้งคำถามที่ชวนให้เราขบคิดต่อเอาไว้นะครับว่า ในเมื่อมันมีสองเส้นทางที่แตกต่าง แต่กลับมีรากเหง้าเดียวกัน แล้วอนาคตของเส้นทางประชาธิปไตยเหล่านี้จะเป็นอย่างไรต่อไป นี่คือคำถามที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับ